เมื่อวานพูดถึงไหนจ๊ะ พูดถึง ผู้ที่รักการปฏิบัติธรรม จะมีมูลค่าอยู่ในตัวจ้ะ ก็ไม่ต่ำกว่าร้อยล้านเนาะ แต่การจะมูลค่าที่อยู่ในตัวมาใช้ได้เนี่ย มันต้องมีหลักวิชานะ ใช่ไหม จำได้ใช่ไหม หลักวิชาข้อหนึ่งเลยคือ ต้องมีครู ต้องมีครูนะ ถ้าไม่มีครู จะเอา ศักยภาพหรือมูลค่าที่อยู่ในตัวออกมาใช้เนี่ย มันยากนะ คือถ้ามาใช้ก็ใช้แบบ ผิดผิดถูกถูกอะ ต้องมีครู นี่คำถามว่าครูคือ ครูคือใคร ใครคือครู เอาลองให้คำนิยามมาสิ ครูคือใคร ใครคือครู คนไหนเป็นครูเราได้ คนนี้ ยังเป็นครูเราไม่ได้ มีคำนิยามไหม เฉลยดีกว่า เราก็ต้องมองมาตรฐานของ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย ซึ่งท่านได้ชื่อว่าเป็นบรมครู คุณสมบัติของพระองค์ก็ มีสามข้อใหญ่ๆคือ บริสุทธิ์ที่คุณ ปัญญาที่คุณและ กรุณาธิคุณ อย่างที่เราสวดมนต์กันน่ะ นะเราสวดมนต์ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา อรหังก็คือ บริสุทธิ์ที่คุณ สัมมาสัมพุทโธก็คือปัญญาที่คุณภควาก็คือ กรุณาธิคุณ หรือที่เราสรรเสริญ บทปนามกถาว่านะโมตัสสะภควะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะภควะโตก็หมายถึง พระกรุณาธิคุณ อรหะโตก็หมายถึงพระบริสุทธิคุณ สัมมาสัมพุทธัสสะก็หมายถึง พระปัญญาธิคุณ ตามทันไหม ทันไหมเนี่ย ทันไหมจ๊ะ ทันเนาะ เพราะฉะนั้นครูคือใคร ครูคือใคร ครูก็คือผู้ที่ มีความบริสุทธิ์มากกว่าเรา มีปัญญามากกว่าเรา และมี กรุณามากกว่าเรา เกินกว่าที่เราจะคบเป็นเพื่อนได้ คือถ้าพอๆกันก็เป็นเพื่อนใช่ไหม แต่บริสุทธิ์พอๆกัน ปัญญาพอๆกัน มีความกรุณาพอๆกันก็อยู่ในระดับเพื่อนในระดับสหาย แต่ถ้าเหนือกว่าเรามากๆเลยนะ บริสุทธิ์มากกว่าเรา ปัญญามากกว่าอย่างเงี้ย กรุณาก็มากกว่า ไอ้อย่างนี้เป็นเพื่อนไม่ได้ละ ต้องเป็นครูนะ ต้องมีครูอย่างเงี้ย หาให้เจอ แล้วจะเอาดีได้ นี่ เหมือนกับ ท่านนี้ท่านบันทึกมีบันทึกในพระไตรปิฎกนะ เหมือนพระสารีบุตร ท่านก็แสวงหาครูนะ ท่านแสวงหาครู ตอนแรกก็ไป เป็นลูกศิษย์ของสัญชัยปริพาชก สัญชัยปริพาชกก็ เป็นนักบวชนะลัทธิหนึ่ง มีลูกศิษย์ลูกหาเยอะแยะมากมาย พระสารีบุตรก็ไปขอเป็นลูกศิษย์ แล้วก็ เรียนรู้ ความรู้ของครูสัญชัย เรียนไม่นานนะก็จบอะ แป๊บเดียวจบ พอจบพระสารีบุตรก็ถาม คือก่อนบวชนี่ท่านชื่ออุปติสสะนะ แล้วก็มีสหายคู่ใจ ชื่อโกกาลิตะ แต่พอบวชแล้ว ท่าน ถูก ผู้คนมักจะเรียกท่านว่าสารีบุตร ที่เรียกสารีบุตรก็เพราะว่า โยมแม่ท่านชื่อสารีนางสารี สารีบุตรก็คือบุตรของนาง สารีไง ท่านก็ไปถามครูสัญชัยว่า ความรู้มีอีกไหม ครูสัญชัยก็ตอบว่าหมดแล้ว เราสอนเธอหมดแล้ว หายากนะ คนที่จะถามครูแบบเนี้ย มีอีกไหม นี่ เท่าที่เจอส่วนใหญ่ก็ ครูอย่าออกข้อสอบยากเนาะ มักจะเป็นอย่างนี้นะ เป็นหมดนะทั้งคนทั้งพระทั้งเณรเป็นหมดเลยอย่าออกข้อสอบยากนักนะ เดี๋ยวสอบตกไม่ผ่าน เออไม่ยังไม่เคยเจอนะ ยุคนี้อาจจะมีก็ได้นะแต่หลวงพี่จะไม่เจอนะ ที่จะถาม ครูว่า มีอีกไหมมีมีอีกไหม สัญชัยปริพาชกก็หมดแล้วความรู้ที่เรามีอยู่ สอนเธอหมดแล้ว มา เรามาเป็นครูสอนลูกศิษย์ด้วยกันนะ แต่พระสารีบุตร ไม่เอา อ๋อมีองค์หนึ่ง ที่ เป็นศิษย์ประเภทนี้ คือหลวงปู่หลวงปู่ หลวงปู่ปากน้ำพระผู้ปราบมารนะมหาปูชนียาจารย์ของเราเนี่ย คือก่อนที่ท่านจะเข้าถึงธรรมกายท่านก็จะไปศึกษาหาความรู้จากครูบาอาจารย์ต่างๆ พอเรียนจบท่านก็จะถาม มีอีกไหมเออ นี่มีหลวงปู่เราเนี่ย มีอีกไหม ครูก็มักจะตอบว่าหมดแล้ว สอนท่านหมดแล้ว มาเรามาเป็น ครู ช่วยกันสั่งสอนลูกศิษย์เถอะนี่ และท่านก็จะปรารภในใจว่า นี่ โอ้ความรู้แค่หางอึ่ง จะไปสอนใครได้ ความรู้แค่หางอึ่งเอ๊ะอึ่งมีหางวะ มีหางไหม มีตอนเป็นลูกออสเนาะ แต่พอเป็นอึ่งแล้วมัน ไม่มีแล้ว เพราะสำนวนนี้จึงเป็นสำนวนว่า มันความรู้มันนิดเดียว จะไปสอนใครได้นี่ความรู้แค่หางอึ่งจะไปสอนใครได้ อีกองค์เนื้อคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย ที่ท่าน พอท่านออกบวชท่านก็จะไปเรียน ไปเรียนสมาธินะ คือท่านไม่ได้ท่านไม่เรียนพระท่านออกบวชท่านไม่ได้เรียนวิชาการนะ ท่านไปเรียนการฝึกสมาธิเลยเพราะว่า วิชาการเนี่ยท่านเรียนจบตั้งแต่ตอนท่านอายุ เจ็ดขวบ เจ็ดขวบนะ เรียนวิชาการกับครูวิศวามิตร เรียนแค่เจ็ดวัน จบเลย ได้ปริญญาเกียรตินิยมสิบแปดใบ ศิลปะสิบแปดประการ มีปัญญามาก นั้นพอท่านออกบวชปุ๊บท่านไม่ได้เรียนวิชาการหรอกท่านก็ไปเรียนการฝึกสมาธิเลย ไปเรียนฝึกสมาธิกับครูคนแรกคืออาลาลดาบส อาลาลดาบสได้สมาบัติเจ็ด อรูปสมาบัติเนี่ย อรูปสมาบัติชั้นที่สาม เอ๊ะ พูดลึกไปไหมเนี่ย <laughs> ลึกไปไหม ถ้าอรูปสมาบัติก็จะมีสี่ขั้นนะ มีอากาสานัญจายตนะวิญญาณัญจายตนะอากินจัญญายตนะเนวสัญญานาสัญญายตนะ จำได้ไหม <laughs> ท่านเรียนถึง ขั้นที่สามของอรูปสมาบัติ พอจบปุ๊บก็ ถามอาลาลดาบสว่า มีอีกไหม อาลาลดาบสก็บอก ไม่มีแล้ว เรามาเป็นครูด้วยกันเถอะ ก็ คือท่านเนี่ยได้สมาบัติเจ็ดนี่นะเรือรูปฌาน ขั้นที่สามเนี่ย มานับภพนับชาติไม่ถ้วนแล้ว ท่านก็เลยรู้สึกว่าอืมมันไม่ใช่อ่ะก็เลยไปแสวงหาครูก็ไปเจอครูคนหนึ่งคืออุทกดาบส ได้สมาบัติแปดหรือรูปฌานอรูปฌานขั้นที่สี่นะ เนวสัญญานาสัญญายตนะ แป๊บเดียวก็ได้แล้วเนี่ย พอได้ปุ๊บก็ถามมีอีกไหม อุทกดาบสก็บอก ไม่มีแล้ว นี่ ประวัติศาสตร์ของ ผู้แสวงหาครูนะ โดยสรุปนี่นะครูก็คือผู้ที่ต้องมีบริสุทธิ์มากกว่า ความบริสุทธิ์มากกว่าเรา มีปัญญามากกว่าเรา แล้วก็มี กรุณามากกว่าเรา ถ้ายกตัวอย่างให้เข้าใกล้เข้ามาอีกนะจ๊ะ ก็คือประวัติ ของหลวงพ่อธรรมชโยกับหลวงพ่อทัตตชีโว ตอนที่ท่านยังเป็นนักศึกษานะ ก่อนที่จะบวชเนี่ย ตอนเจอกันครั้งแรกเนี่ย ตอนเจอกันครั้งแรก ตอนงาน งานเลี้ยงงานเลี้ยงอะไรสักอย่างนะในคืนวันเพ็ญนะ วันเพ็ญเดือนสิบสอง พอเจอกันก็ หลังจากนั้น หลวงพ่อทัตตชีโวก็มักจะไปหาหลวงพ่อธรรมชโยบ่อยๆ แล้วก็ ชวนไปถามตอบปัญหาธรรมะด้วยกัน ที่คอกวัว คือหลวงพ่อตตาชีโวท่านเรียนสัตวบาลเนี่ย แล้วก็ ท่านก็ อยากเรียนธรรมะเนี่ย ถามตอบปัญหาธรรมะ กับหลวงพ่อธรรมชโยก็เลยไปชวนท่าน ไปคุยกัน ในห้องนอนนะ แต่ห้องนอนมีเตียงเดียวนะ ท่านก็ให้หลวงพ่อธรรมชโยเนี่ยอยู่บนเตียง นั่งอยู่บนเตียงนะ ส่วนท่านนั่งอยู่กับพื้นนะ แล้วท่านก็ถามปัญหา ถามปัญหาในพระไตรปิฎก คือทั้งคู่นะอ่านพระไตรปิฎกมาจนปรุ แล้วก็มา ถามตอบกัน แล้วก็ท่านก็จะมีหนังสือเล่มหนึ่งหลวงพ่อทัตตะเล่าให้ฟัง หนังสือเล่มนั้นคือพระไตรปิฎกฉบับประชาชน ของสุชีพปุญญานุภาพรู้จักไหม รู้จักไหมจ๊ะ เคยเห็นบ้างไหม เคยเห็นนะ เห็นแล้ว เคยจับไหม เคยจับไหม อ๋อรู้จักครับอ่าอาจารย์วสันต์บอกรู้จัก ก็ถามอย่างเงี้ย ถามตอบถามตอบกันนะ คือถามอะไรนี่ หลวงพ่อธรรมชโยตอบได้หมดเลย ตอบได้หมดตอบได้หมดตอบได้หมด พอถึงเวลานอน มาถึงเวลานอนนะ หลวงพ่อทัตตาก็สังเกตว่าหลวงพ่อธรรมชโยหลับหรือยัง พอเห็นว่าท่านหลับแล้วก็ เออท่านก็ลุกขึ้นมากราบ กราบตอนหลับนะ ถ้าหลับกราบตอนตื่นยังเขินๆนะ ก็เลยกราบตอนหลับนี่ เพราะท่านรู้ว่าโอ้โห น้องคนนี้แม้เป็นน้องนะ มีปัญญามากกว่าเรา เป็นครูเราได้ ก็เลยกราบกราบในฐานะ ครูเห็นไหม คือคนที่จะเป็นครูเราต้องมีปัญญามากกว่าเราไง ต้องมีความบริสุทธิ์มากกว่าเราแล้วก็ต้องมี กรุณามากกว่าเราไง จริงๆเราก็เจอแล้วนะ ครูอย่างเงี้ยเจอแล้ว ก็มหาปูชนียาจารย์ของเรานี่แหละ ก็นับว่าเราโชคดีระดับหนึ่งแล้วนะ ที่ เจอครูละนี่เจอครูละ พอเจอครูแล้วเนี่ย นะ แต่พอเจอครูแล้วเนี่ย ข้อที่สอง ต้อง ฟังคำสอนของครูด้วย เออต้องฟัง หาครูให้เจอเนี่ยภาษาบาลีท่านใช้คำว่าสัปปุริสังเสวะ ถ้าฟังคำสอนครูใช้คำว่าสัทธัมมัสสวนะ ต้องฟังนะ ฟังว่าท่านสอนอะไร เชื่อฟังนะฟัง คำว่าสาวกเนี่ยสาวก เคยได้ยินใช่ไหมสาวกสุปฏิปันโน สาวกสังโฆสาวกนะสาวก สาวกเนี่ยโดยคำแปลแล้วแปลว่าผู้ฟังนะ โดยคำแปลแปลว่าผู้ฟัง โดยความหมายแปลว่าลูกศิษย์ คำแปลคือผู้ฟังความหมายคือลูกศิษย์ มันเป็นตัวชี้วัดอย่างหนึ่งนะว่า ยังเป็นครูกับลูกศิษย์หรือเปล่า <laughs> เออมันเป็นตัวชี้วัดอย่างหนึ่งว่า ยังเป็นครูความสัมพันธ์กันเนี่ย ยังเป็นครูกับลูกศิษย์ไหมโดยพฤตินัย วัดกันตรงที่ ฟังหรือเปล่า อาจารย์สอนนี่ฟังไหม ฟังไหม ถ้าฟังก็แสดงว่าสายสัมพันธ์ระหว่างครูกับลูกศิษย์ยังมีอยู่ แต่ถ้าไม่ฟังกันแล้วก็แสดงว่าสายสัมพันธ์ระหว่างอาจารย์กับลูกศิษย์ เริ่มไม่มีแล้วเนี่ยเริ่มไม่มีแล้ว ฟังไหม ฟังคำสอน หรือ มีตัวอย่าง เรื่องหนึ่งนะ หลวงพ่อทัตตชีโวท่านเล่าให้ฟัง จริงๆแล้วท่านเขียนนะท่านเขียนอยู่ในหนังสือเรื่องเล่าเรื่องยายนะ หนังสือเล่มนี้ เราพี่อ่านมาสามสิบกว่าปีแล้ว หาต้นฉบับไม่เจอแล้วไม่รู้อยู่ไหน ค้นไปใน อินเทอร์เน็ตก็ไม่มี พี ดี เอฟ นะ ใครมีก็บอกเลยเนาะ <laughs> เลยจำได้แบบ คร่าวๆนะ เกี่ยวกับฟังคำครูเนี่ย เรื่องของเรื่องก็มีอยู่ว่า สมัยสร้างวัดเนี่ย ตอนนั้นหลวงพ่อทัตตชีโวของเรายังไม่บวช แล้วก็ยุคนั้นคนพาลก็มีเยอะนะ และคนพาลก็ ชอบมาขโมยเรือนะ มาขโมยเรือ ครั้งที่หนึ่งก็แล้ว ครั้งที่หนึ่ง ให้อภัย ครั้งที่สอง ยังพอให้อภัยพอครั้งที่สาม รู้สึก ขันติเริ่มเป็นขันแตก <laughs> ชัก ไม่ให้อภัยแล้ว นึกอยู่ในใจ เดี๋ยว จะไปลุยเลยจะไปลุย นี่ ลุยตอนนั้นความโกรธมันขึ้น จะลุยแล้วเดี๋ยวเรื่องสร้างวัดวางไว้ก่อน นี่ ลืมเลย มานี่จะมาสร้างวัดนี่ลืมเลยเจอเรื่องถูกขโมยเรือไปสามครั้งเนี่ยจะลุยแล้ว แต่ว่ามีธุระต้องมาหายายก่อนที่บ้านธรรมประสิทธิ์ มาหาคุณยายก่อน กะว่า กลับจาก บ้านธรรมประสิทธิ์เมื่อไหร่จะไปลุย เนี่ยจะไปลุยเลยเนี่ย แล้วคุณยายท่านก็รู้เนี่ยท่านรู้ ท่านรู้แล้วท่านทำยังไง ท่านรู้แล้วท่านทำยังไงจ๊ะ ท่านก็ โปรดติดตามมันพรุ่งนี้เนี่ย เพราะนี่ทุ่มหนึ่งแล้ว <laughs> อ่าสำหรับคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์พระรัตนตรัยจ้า